คิดอยู่นั่นล่ะ
บ่คือบ่ได้ยินเขาเว้าซั่นแหม
บ่คือ อาจจะเราอาจจะคิดอยู่ว่าเราจะบอกยังไงก่อน
สิฮ้องอ้ายอยู่ติ
ไม่บางทีเครียดไงเครียดเราก็แบบคิดอยู่ว่าจะพูดยังไงจะบอกยังไง
ว่า
ไม่เป็นไรหรอก
บางเทื่อมันฟ้าวขึ้นเวทีมันก็ลืมล็อกประตูลืมล็อกอะไรไป
โอ้ยก็รู้อยู่ดอกว่า
แต่ว่าคุ
อันใดนี่ฮะ
ลืมดอกแต่มันอยู่ในรถเรานี่แหม
สำบายดีพี่น้อง
แต่ว่าคนจอบมันก็จอบคักอีหลีนะ
ตกลงตกลงนี่คือเพิ่งมาฮู้ตอนใดนี่ก็ว่ามันหาย
โอ้โหแต่เมื่อคืนแล้ว
แต่เมื่อคืนแต่บ่เคยบ่ได้บอก
เท่าใดล่ะ ยอดเท่าใดมาลัยนี่
หมื่นสอง
ประมาณ12,000อะอ้าย
หายหมดเลยบ่
ป๊าด รวมถึงมาลัยไอ้พี่อันนั้นมาจากต่างประเทศแม่นบ่
อันเอามาแล้วเอามาพี่แล้ว
อันนั้นอันอันนั้นมาแล้ว
บอตันเอามาไว้บ้านแล้ว
บอสตันน่ะ
แม่น
แต่ว่าหายนี่คืออันหลังจากบอสตัน
แม่นดอกข้างหลังเวทีมันก็
มันรวมรวมกันแหมมันมันรวมกันมันบ่แม่นแต่แผงเดียวเดะ
มันก็โล่งโพดเนาะเมื่อคืน
โอ้
เทื่อ
รวมกันทั้งติดมือหรือติดหยัง
ก็วางไว้ มักวางไว้หลังรถน่ะ แล้วรถมันก็รถจั่งซี้
นะ
จะว่างไว้
บ่ บ่ได้เอาเข้าข้างในแม่นบ่
เอาเข้าข้างใน
เอาเข้าข้างในแล้วมันสิหายได้จั่งใด
คนก็ไปเปิดไอ้
เอาประตูเขาบ่ลืมล็อกเนาะ ห่าลางเทื่อเขาก็บ่ได้ล็อกเดะ
โอ้ยตาย
ก็บ่ได้ว่าดอกแต่ว่าผู้ไปเปิดเอานี่แหม
อุ้ยเด็กน้อยวัยรุ่นข้างหลังมันหลายเดะเพิ่นบอกให้ฟังอยู่เดะ
แม่นมันมันเข้าเข้าออกได้นะ
เพิ่นว่าเว้าให้ฟังระวังของหายเขายังเตือนกันยังคืนอยู่
เมื่อคืน เออเมื่อคืนเมื่อคืนนี่มันวัยรุ่นหลาย
เมื่อวานนั่นผมบอกเลยว่าผมไป
ว่าโอ้ตายกู
บอกสหสองรอบว่าอย่าให้คนมาซนซ่านหลายบ่โจยังจนบอกว่าคนหยังคือมาซนซ่านหลังเวทีคักแน่แท้เมื่อคืนนี่มันหลายอีหลีเด้เข้า
ร้านนี้
อืม
มาน่ะ
แต่ว่า
ผู้ใดเป็นผู้ใด
โอ้
เบิ่งเบิ่งแล้วเทิงมานะเทิงอันนี้อีกโอ้
มานั่นหายช่วงตีสี่
มาน่าน่ะ หายหายมาได้เมื่อคืนคือกันบ่
มันน่าหายหาพัน
แม่นแต่ว่าช่วงตีสี่ช่วงนางช่วงแก่ขึ้น
เอ้า
ขึ้นลำน่ะช่วงอั่นจำปาสี่ต้น
เอ้า มันคือสิมานัดกันหายแท้บัดนี้
มันหายจั่งซี้อยู่แล้ว
คันมันนี่คันมันเข้ามาน่ะเนาะเราก็บ่รู้ว่าเป็นผู้ใดเนาะ
ในวงอะ บ่รู้ว่าข้างนอกรึ
คันเขา
เราก็
ข้างในก็
แฝง
บ่รู้ว่าทางนอกทาง
แต่ว่า
ของนี้มันจับมือกันดมมาได้หรอกบ่รู้
หรือมันคนทางในเราติหนิ
เออ ก็พยายามจับอยู่ ข้อยพยายามจับอยู่ ข้อยพยายาม
เขา
เขา
ดูๆกันอยู่
เบิ่งอยู่
ไม่ใช่คือคนข้างนอกเขาจะรู้เหรอว่าเราเก็บอะไรไว้ไหน ยัง ยังคือจั่งรถเรานี่แหม มัน
คือคันสิเว้าคือคือของมันน่ะนี่
พวกนี้มันซอกเดะ
เขาเก็บไว้อย่างดี
แต่มันรู้
แต่ทำไมรู้
แต่ทำไมรู้
มันรู้จุดแหม มันซอก
เสื้อผ้าอิหยังของอิหยังก็บ่ซัก
แบบผมพูดตรงๆนะการที่จะเอาของแบบนี้น่ะ แล้วเอาให้เร็วที่สุดแล้วพ้นสายตาคนต้องเป็นคนที่
มัน
รู้ที่ออกทางได้
แม่นคนในแล้วก็จอบพร้อม
แม่น แบบ
จอบตลอดอะ
แม่น
แบบเห็นแล้วฮู้แล้วว่าเออตรงนี้ เอาไปไว้หม้องใดจังซี่คันคนนอกเขามากลัวเขาสิหาได้ไหมวะอันนี้คิดเหมือนผมไหม
คือ คือกระเป๋าตังข้อยอะ
แจ้งในกลุ่มครับ
คันซั้นนั่นยามนั้นพออยู่กับไปจึงสิว่าอ้ายมาจอดใกล้ๆมาจอดใกล้ๆก็สิได้เบิ่งนำกันเบิ่งมีคนมีผู้เบิ่งให้เบิ่งช่วยจั่งซี้นะ
เมื่อคืนมาลัยผมหาย ผมเก็บไว้ในรถ ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันบาทครับ ประมาณนี้
โอ้ย หาเมื่อยแทบตายเนาะ
เที่ยเราก็
จะแม่นมันมันคือ
เที่ยเราก็บ่ได้ไปจอดไกลเดะ
ไอ้แก้ปัญหาบ่ตกอีหลีเนาะเรื่อง
มื้อนั้นก็ข้อยจอดใกล้กันที่กระเป๋าตังหายน่ะ
นั่นแหล้ว เออ ก็ซั้น
มันเอาไปทิ้งใส่ขยะแหมกระเป๋าตังแหม
ก็ซั้นสิว่าอ้ายมาจอดพี่
แล้วพอไปเห็นบ่
มาจอดใกล้ใกล้อย่าไปจอดไกล
บ่มี คอนวอยไปเห็นมั้ง
เมื่อคืนผมจอดรถไว้นอกเพื่อน แต่ก็ไม่ได้ไกลมากนะ
ไกลอยู่ดอก เพราะมันอยู่ทางใต้
อาจจะเป็นเพราะว่าลืมล็อกประตูด้วยหรือเปล่าไม่รู้เมื่อคืนผม
มีผู้ใดวนไปแถวนั้น
บ่มีดอก ต้องจังหวะเผลอเรานั่นแหละ เพราะว่าจังหวะหมู่เราเผลอตอนเราไปขึ้นวิ่งว่าวน่ะ
หายแล้วก็ จะเสียจั่งใดล่ะมันหาย
อืม
กว่าสิได้มาเนาะเงินบ่แม่นน้อยๆเนาะหมื่นกว่าบาทเนาะเงินของ
เงินพี่น้อง
ว้ายเงินหลักหมื่นสั่นพู้นเดะ
FC ที่เพิ่น เงินที่ FC เพิ่นมอบมาให้แล้วเป็นกำลังน้ำใจของเพิ่นเพิ่นตั้งใจเอามาให้แล้ว แต่ผัดผู้ที่บ่หวังดีมาเฮ็ดจั่งซี้ก็ถือว่าผมบอกตรงๆว่าการที่ขโมยตังค์หรือทำอะไรแบบนี้น่ะ ผลกรรมนี่สูงมากเลยนะครับ
คันเว้าเรื่องผลกรรมมันก็กรรมแต่มันบ่ย้านแหม
มาใช้ได้เงิน
ถึงถึงเราไม่เห็นนะ
ขี้ขโมยมันบ่ย้าน
แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่
อ้ายต้องเอานั่นมามาถอด กุญแจเบอร์สิบ
อยู่ในภพภูมินี้น่ะเขาเห็นอยู่แล้ว
ถอดสายนี่ก่อนนี่
ใช้ใช้ได้อยู่ไปใช้ได้อยู่
เขาเจออยู่แล้วแล้วเขาเห็นอยู่แล้ว แล้วผมบอกตรงๆนะ
นี่มันต้องถอดสายนี่ก่อน
กรรมตัวนี้นะผมบ่อยาก
กุญแจเบอร์สิบนี่ มาคายเบรกนี่ก่อน
คนเราน่ะ
มันลักหากิน
ถึงบั้นปลายของชีวิตชีวิตหนึ่งจะมีเนื้อเตือเนื้อตัวที่เปื่อยไปเลยนะเปื่อยเป็นตุ่มคือยังเป็นโรคพื้นพื้นหนองจังซี่นะพื้นพื้นหนองจังซี่นะ
ได้บ่
อันนี้ยาเหมาหรอ
จากที่ว่า ขโมยเรื่องตังค์อันนี้เรื่องจริงอันนี้เอาดราม่า
เราต้องเร่งเร่งตัวนี้
มาจากธรรมบท
มันต้องคายตั่ว
บ่นี่ตัวนี้
เออ คายอันนั้นออก ดึงออก
แก้วน้ำแม่หรือแก้วน้ำไผนี่
อันนี้เป็นหยังอีกเนาะทางพี่
อาบน้ำมาบอก
โอ
ของอังเปาพ่อแม่เอาเปาอยู่พี่
้
อ่าไม่หลุดแล้วลูก
เบิ่งที่ละพี่น้องกลัวสิ
มาคักอยู่ดอกคนขี่อยู่บ่เซาหัวกะลงจักรยานนั่น
กลัวสิมีกลัวสิหยังแบบนี้นะกลัวสิเบิ่งก็
อ่าไม่หลุดแล้วลูกอันเนี้ยอะ
ไม่ไม่ได้บอกพ่อมอดนะว่าจะซื้อมาให้เนี่ย
ผมก็
ไม่ได้บอกเลย
พอใจได้เห็นแบบนี้
ซื้อมาเซอร์ไพรส์เลย
อาเปาซื้อมาให้ขอบคุณอาเปายังลูก
มันไม่น่าจะทำกันได้หรอกเพราะว่าสิ่งที่
ขอบคุณแล้วหลายรอบแล้ว
ขอบคุณครับแบบใหม่ชุดเพชรลีด้วยลูก
บอกเออบอกแล้วเจ้า
คนเรากว่าคนคนหนึ่งเนาะกว่าจะหาตังค์ได้บาทหนึ่ง
ไปวางสิล่ะอันน้องตาลมานี่วางสิล่ะ
คุณต้องไปอยู่ในจุดที่ว่าคุณไม่มีตังค์สักบาทแล้วคุณจะรู้ว่าความลำบากของการหาตังค์มาแต่ละบาท
เดี๋ยวพี่เปาพาไปหาพี่ปายพี่ปายมาเล่นด้วย ไปเลยไปเปิดประตูท้ายรถว่ามันเห็นจักรยานมันยี่มาสั่น
ยากลำบากแค่ไหน แต่คุณก็ยังมาทำแบบนี้
สีชมพูเพิ่นมากพอดี
กับ
พูดอะไปแล้ว
คนที่เขาทำมาหากินคือว่าคุณเนี่ยบอกเขามาเร็วเลยเนาะสุดๆเลย
หว่านแหไหม
ฝากฝากไปนำช่องใหม่เลยผู้ใดหูตัว
เสี่ยบี้หว่านแหไหม
ไปไสนะ
ว่ายังเฮ็ดบ่
นี่เนี่ย
มีปลา
ให้เศร้าได้เลยครับ
มันมีแหละเนาะป้าแต่มันหลายอยู่ได้ป้า
เศร้าครับเพราะว่า
โอ้เอาไปไผสิเฮ็ดกิน
ไปล้างบ้านอยู่บ่
ความจริงอะ
ตอนนั้นเขาจะงง
มันจะเปิดเผยสักวัน
อืม
มันมัน
มื้อนั้นค่อยเมื่อวานมื้อมาเล่นอยู่นี่นี่
ความลับไม่มีในโลกเขาบอกความลับมันไม่มีในโลก
มื้อมื้อมาเล่นอยู่นี่ค่อยเมื่อวาน
จังเด็กกลับมาอีกที่ล่ะ
ฮะ
ล้ำเสร็จแล้วก็กลับมาตัว
อันนี้เรายัง
มื้ออื่นไปเล่นบ่ระบือครับมื้ออื่นโอ้น้ำใสดีครับน้ำมาใสดีแท้
มันบ่มีหลักฐานนี่แหล้วจับมือไผดมบ่ได้ จับมือไผดมบ่ได้ ว่าสิบ่บอกผู้ใดแล้วล่ะ ก็เลยตัดสินใจบอก สูบยาก่อนเด้อ
เออ
ท้ายต้นไม้นะท้ายต้นไม้
ถ่ายต้นไม้พูนพูนถ่ายสระ
เสร็จแล้ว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 
เอาเหรอ
อืม
เสร็จแล้ว
โอ้ทางพุ่นสำรวจมาฮอดพุ่นละพุ่น
อันนี้สระน้ำปลาไหลบ่พ่อนี่
พุ่นพุ่นถ่ายสระพุ่น
ฮะ
ถ่ายสระ
อันนี้บ่
ฮะ
โอ้บ่ได้ใส่รองเท้ามาอีกละ
อืม
ว่าจะพาอันย่างไปเบิ่งต้นค่อยปลูกต้นไม้ไว้อ้อมหน้านั่นคือ อันนั้นต้นไอ้นี่เด้
อ๋อ
ต้นไอ้อะไรเขาเรียกว่าตะเคียนทองอ่ะ
อืม
อ๋อต้นตะเคียนทอง
โน่นมันมีอยู่สามสี่ต้นอยู่นะ
อืม
กำลังงาม ภูมิใจตัวเขาเห็นต้นไม้คอยภูมิใจภูมิใจเจ้าของ
ภูมิใจ
ภูมิใจ
จักบาทบ่นี่
เอาแม่อ่ะแม่
เลิกได้
นู่นฟังฟังทั้งพุ่นลึก
มาหาการ กระโดดบ่เบิ่งป้าขึ้นมันบ่กล้าโดด
ทางนั้น ทางนี้สองเมตรทางพุ่นสามเมตร
โอ้โห
ทางนี้สองเมตรห้าสิบทางนู้นสามเมตร ครึ่งหนึ่ง
โอ้ยมึงล่ะ
เอา
เนี่ย
ของเจ้าบ่แม่น
แนวกินกับข้าวปุ้นนี่สุดยอดเด้พี่น้อง
อืม
อันเขาเอิ้นอิหยังผักกระเจี๊ยบ
ไปเอาเมื่อวานตัวตะกี้บ่มี
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ซะก่อนครับ
ผมไปเอาไอ้
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ